ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
พายะ มาร่วมงานโอเค ขอบอกนะตรงนี้เลย ว่า ไม่โกรธเว้ยถ้าเอาจริงๆนะ มันไม่โกรธ แต่มันแอบเสียใจว่าแบบ แม่งเอ้ยการที่เราเลือกใครคนหนึ่งจริงจังจริงจังในชีวิตมาแล้วอะแล้วจะ ทำไงก็ได้มันเป็นชีวิตคู่จริงๆอะแต่ดันมาพังตรงกลางทางทั้งนั้นที่แบบแม่งเพิ่งเริ่มต้นได้สักพักหนึ่งอะไรเงี้ยก็ ก็แอบเสียใจแล้วก็ รู้สึกเป็นคนที่เกลียดคำว่า ไม่จริงไม่มีอะไรไม่อะไร มัน มันแค่คำพูดจริงๆเว้ยทุกคน ใช่ก็เดี๋ยวผมไลฟ์ใน ไอ จี อันนี้อันสุดท้ายแล้วที่จะแจ้งทุกคนให้ทราบว่า ผมกับยะเลิกกันแล้วแค่นั้น ในส่วนฝั่งของผมอะในตัวของผมกับยะไม่มีเรื่องมือที่สามนะครับ ตัดไปได้เลย ใช่ คิดว่าตัดไปได้เลยแหละอืมก็ตัดตัดไปได้เลยถูกแล้ว เพราะว่าเราจะโดนวนกลับมาก็เราไม่ได้เป็นอะไรกันเออด้วยระยะเวลาอะไรเงี้ย ก็ทำได้ไม่ว่ากัน ใช่ใช่ผมว่าตอนนี้สุดท้ายแล้วก็คงแค่ เวลา เวลาเท่านั้นที่จะ ทำได้ทำให้มันดีได้ ผ่านไปได้ครับก็อยากจะบอกทุกคน ว่าเออเลิกแล้ว จบเรื่องคู่จิ้นเพราะผมพูดตามตรงก็คือ อย่างที่ได้บอกไปเมื่อวาน ผมไม่อยากโกหกคนดู ไม่อยากให้น้องๆต้องแบบเฮ้ยแบบคาดหวังคาดหวังคาดหวังอะไรเงี้ย เรื่องโมเมนต์จิ้นต่างๆเพราะไอตอนหลังที่ทุกคนเห็นใช่ป่ะที่ผมเริ่มกลับไปโมเมนต์จิ้นอ่ะคือผมเริ่มเดินหน้าแล้วนะแบบเฮ้ยไปเดี๋ยว return comeback แน่นอนทีนี้มัน ดันมีอะไรบางอย่างที่แบบทำให้แบบ โอเคผมสว่างแล้วผมต้องหยุด กับน้อง น้องต้องหยุดกับผมทุกอย่างก็ตามที่บอกน้องก็เคยพูดเราขาดกันแล้วเราไม่ได้จริงๆตอนนี้ผมก็รู้แล้วว่าเออมันไม่ได้จริงๆก็คือไม่ได้แล้วหลังจากนี้ ก็ขอไม่ใช้คำว่าไม่รู้แต่ผมขอพูดณช่วงเวลานี้ความรู้สึกตอนนี้ผมผมก็ขอบอกว่า ไม่ได้แล้วเหมือนกัน อืม แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าแบบ เออในเรื่องของโมเมนต์จิ้นเออหลังจากนี้ถ้ามีถ่ายคลิปผมคิดว่าผมขอเวลาแป๊บนึงผมว่าผมกลับมาทำได้แน่นอนแต่ณตอนนี้ผมยังไม่ทำ ยังไม่สามารถโปรพอผมกลัวสีหน้าผมหรืออะไรแม่งจะอะไรอาวรณ์แล้วเดี๋ยวคลิปจะออกมาไม่สนุก เออ ก็คือก็คือแบบประมาณว่า ก็คนเราแม่งคู่จริงอะคู่จริงผมมันผมแสดงไม่เก่งอะผมทำอะไรผมก็ ก็ตัวผมเลยจริงๆแต่ทีเนี้ย เราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วรับรู้อะไรมาแล้วแล้วแบบ ให้ทำเหมือนเดิม หรือแบบโมเมนต์หวานๆอยู่ๆไป นู่นไปนี่ไปจับมือกอดเกิดนู่นนั่นนี่เขาผมก็ กอดกระโดดลงนะมันมันทำไม่ได้เว้ยมัน มันเกินตัวแต่กับเขาอะต้องบอกก่อนยะมันเป็นคน friendly เว้ยมัน คือเป็นคน friendly จริงในสตูอะไรเงี้ยมันก็ เที่ยวไป คือสนิทไปหมดเออแต่ตัวผมมันจะไม่ยุ่งคือณณณ moment ช่วงนั้นนะนะก็คือถ้าสังเกตก็คือผมจะไม่ยุ่งกับใครเลย ที่เป็นผู้หญิงเพราะว่าเพื่อความสบายใจ กลัวเดี๋ยวมันจะมีปัญหาก็ แต่ผมก็งงว่าทำไมผมทำแล้วมัน เออมันก็วนเข้ามาหมดแต่มันก็เป็นสิ่งที่ผมควรทำอยู่แล้วผมไม่ควรต้อง อะไรใครเพราะก็ให้เกียรติกันแต่ผมก็ถือว่า ผมทำดีที่สุดแล้ว น้องก็ทำดีที่สุดแล้ว เออก็เห็น น้องมาโพสต์ story เมื่อวาน ก็มีเห็นมีแท็กมาแต่อะไรก็ไม่ได้แชร์เพราะว่าแบบเอออยากออกมาพูดมากกว่าเพราะว่า นั่นแหละอยากออกมาพูดมากกว่า ครับผมก็ ไปดิ ไปไหนก็ไปตอนเนี้ย ว่าแต่ติดถ่ายงานไม่น่าไปได้ครับ ตอนนี้ไม่รู้จะไปไหนต้องอยู่กับที่จริงๆ ครับผม ใช่ใช่นะเวลานี้ผมมองว่าแม่งไม่มีอะไรช่วยได้นอกจากเวลา อย่างเดียว ยูมิล่าเนี่ยก็มีครับปรึกษาร่วมอะไรพวกนี้แต่ก็แบบ ผมก็ไม่รู้แหละเขาก็ค่อนข้าง ซีเรียสในเรื่องของ product นะก็ไปสนับสนุนอะไรเขาด้วย แต่ก็ ผมเชื่อว่าในติ๊กเอ้ยใน ไอ จี อ่ะ ใน ไอ จี อ่ะทุกคนโตพอเว้ยโตพอที่จะแบบ ไม่ไปด่าไม่ไปด่าไปว่าอะไรเขาอยู่แล้ว ก็อยากให้เป็นกำลังใจ ให้กันทั้งคู่ก็ขอบคุณมากแล้วก็ต้องขอโทษด้วยสำหรับทุกคน นะฮะ สำหรับน้องผมก็ได้พูดไปหมดแล้วผมไม่ต้องมาพูด ต่อหน้าสื่อ หรือต่อหน้าอะไรตรงนี้ เดี๋ยวจะให้เวลาตัวเองช่วงนี้ก็จะลองหา ทำอะไรไป นั่งฟังเพลงอะไรของผม เผื่อมันจะช่วยเพราะว่าบางทีอยู่บ้านมันอุดอู้มากสำหรับผมนะ สบายสงบหิวใจไหมพี่แบงค์ อืมต้องเป็นอย่างนั้นถ่ายครับ ทุกอย่างคอนเทนต์อะไร เหมือนเดิม ถ่ายเหมือนเดิมแต่ อาจจะไม่มีเขาในช่องผมแล้ว ก็ไม่เคยอยู่ในช่องของเขาอยู่แล้ว ก็ไม่ ไม่ได้ถ่ายอะไรร่วมกัน ถึงว่าเคยแพลนอะไรไปแต่ก็ไม่เป็นไรครับผ่านมาแล้ว ใกล้หมดจานใกล้หมดใจ มันคงสำหรับผมผมมองว่ามันคงเป็นการเตรียมตัว มากกว่า ใช่ เราต้องเตรียมตัวรับปัญหาอะไรตรงนี้ ใช่ มันผมเห็นตัวเองสองสามปีที่แล้ว เออสู้ๆก็คือถ้าสมมุติผมพูดตามตรงมันคงไม่หนักหรอกถ้าสมมุติ ผมไม่ดึงเขา มาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแต่ทีนี้มันก็ต้อง อยู่ด้วยกันเจอหน้ากันอะเพื่อนๆก็อีกอีกพักใหญ่เลยมันสองสามปีเลย ซึ่งผมคิดว่าสิ่งเดียวที่จะช่วยเราได้ก็คือ สิ่งเดียว สิ่งเดียวที่จะช่วยเราได้ก็คือเขาเรียกว่าอะไร เวลา ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วย ถ้าเจอปัญหาอะไรอย่างนี้ผมอาจจะสมสมเซอร์นะ เพราะว่ามันเบลอๆว่ะ นอนน้อยมาก มัน ผม ขอไม่ใช้คำว่า แฟน หรือให้ความหวังอะไรใคร เพราะว่า กลัวคนอื่นเขาจะพัง แต่ถ้าคุณ แต่ผมมั่นใจว่าผมตัดสินใจเลือก อะไรแล้วก็ผมก็เต็มที่นั่นแหละ แต่ตอนนี้มันก็เข็ดอะเพื่อนๆนั่น มันเข็ดอยู่อะตอนเนี้ยผม ตัวเองก็เหมือนสร้างกำแพงมาก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกัน การจะดูคนนี่มัน มันดูเขาเรียกว่าอะไร อะไรให้ดูตอนลำอะไรไม่รู้อะมันมีคำอยู่มันก็เรื่องจริงหมดเลย เฮ้ยกลับมาเป็นคนเดิมแล้วเนี่ยมานั่งคุยได้ แจ้งได้ก็โอเคแล้ว อืม แต่นี่ก็รู้สึกว่ามีแต่ผู้ใหญ่ที่ออกมาทีนี้ก็เลย เดี๋ยวไลฟ์นี้อาจจะลบ เดี๋ยวจะโผล่มาอีกทีน่าจะช่วงเย็น เออ น่าจะช่วงเย็นๆเดี๋ยวผมจะโผล่มาอีกทีนึง ดีกว่า เพราะว่า นี่ก็ดูผมรู้สึกว่า ฐานคนจริงๆที่ผมอยากจะให้ดูอ่ะ ก็คือ น้องๆตัวเล็กตัวน้อย เพราะว่า บางคนน่ะมัน ปากกระซิ่งมาก่อน ทีนี้กลัวเดี๋ยวแบบเออเดี๋ยวมันจะมีปัญหา แค่นั้นแหละ หรือไม่ผมก็อาจจะ save save ไลฟ์นี้แล้วก็จบๆไป ถ้าเย็นนี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะนะ แต่ทุกอย่างก็ได้แจ้งไปอย่างที่เห็นใน TikTok แล้ว ครับผม แค่นั้น ครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว พี่อู๋อะได้พี่มีโอกาสเดี๋ยวผมไป คือบางทีผมอ่านเม้นต์บางทีคนเห็นข้างนอกอะไรมาแล้วมันเป็นข้อมูลอะผมก็ไม่อยากจะเชื่อไง แต่ มันก็มีหลายอย่างที่แม่ง เอ้ยช่างแม่งไม่พูด ไม่พูดไม่พูดไม่พูดช่างมัน พยายามตัดอยู่พยายามละ โอเคทุกคนก็คิดว่าทุกคนน่าจะหมดเวลา เข้าเที่ยงแล้ว ไม่เครียดไม่ได้ดิมันต้องเครียด ตัดแล้วตัดให้ขาดครับ ผมก็ต้องทำให้ได้อย่างที่คำเขาบอก ตัดบัวอย่าเหลือใยตัดใจอย่าเหลือเธอ ผมเจอปัญหาซึมๆอย่างเงี้ยมา ยี่สิบ ยี่สิบรอบได้ แต่รอบนี้ ถือว่าก็อย่างที่ผมบอกอะก็โอเคเข้าใจรู้เรื่อง เราอย่าไปเน้นเรื่องแง่ลบเราปล่อยผ่านเว้ย แต่ทีเนี้ยผมไม่รู้ว่าถ้าสมมุติมันมีอะไรเกิดขึ้นก็ อัพทูนะผมผมผมไม่สามารถรับรู้ได้จริงๆ ครับผม อะไรวะ ผมคิด ใช่ แหละก็แถลงการเป็นทีเรียบร้อย ก็ไปหาข้าวหาปลากิน อาจจะโผล่มาอีกรอบนึงตอนเย็น อืมอันนี้ก็ ครับก็โชคดี ราตรีสวัสดิ์นะทุกคน มีโอกาสเจอกัน เดี๋ยวค่อยแจ้งทีเดียวอีกรอบหนึ่งว่ะตอนเย็นนั้นตอนนี้ไม่พูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวใครถามอะไรจะตอบให้หมดเลย โอเคนะ ใช่ใช่มันช่วงเทศกาลด้วยมันเละๆหน่อยนะช่วงนี้ ผอมลงเกิน แม่งคืออ่าโอเคไอรีโอ thank you หลาย ก็คือตอนนี้ผม ทำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งด้วยเออ คือมันเกี่ยวกับอาหารทดแทนนั่นแหละแล้วทีนี้กินเข้าไปมันก็ช่วยนะให้ลงมันลงช้าๆแต่ทีนี้บวกครับพอกินอันนี้ปุ๊บ แล้วก็ซึมๆด้วยแม่งก็เลยหวบไปเลยตอนนี้ก็ เออมันก็ลงเร็วจริงแหละ แต่เดี๋ยวก็คงกลับมาอ้วนมั้ง ก็ดีนะอยากผอมมานานละเพราะว่าบางที อ้วนไปสุขภาพมันเสีย นั่นแหละก็ทุกคนก็ save save คำถามอะไรกันไว้แล้วกันเดี๋ยวผมคิดว่าเจออีกอีกทีตอนเย็น เอาสรุปกู tie-in ให้มึง ไม่ผมยง tie-in เองครับ นี่ฮะนี่นี่นี่ โอ้ยพี่สาวผมมาดูอยู่ก็ ฝากไว้ด้วยครับ อ่านี่นี่ ปักหมุดอยู่อันนี้ Way in Official ครับฝากไว้ด้วยครับ ฝากไว้ก่อนเฉยๆนะเอออันนี้อันนี้ขอคุยเป็นเรื่องตลก หน้ามึงโซมากนะหาเรื่องโพชั่น มาเลยเพื่อน อยากได้ลิปบาล์มครับ บอกซอลิปบาล์มมา ช่วงช่วงไทยอินตลกดี
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ